สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ได้เปลี่ยนชื่อ ใหม่นะคะ เป็นอาจารย์ณัฐนิช นาคราชนะคะ เป็นสายยานของพ่อปู่ศรีสุโธ องค์ปู่อนันตนาคราช ปู่ทวดมัจจรินนะคะ แล้วก็พ่อปู่เวสสุวรรณโน เป็นตำหนักองค์พ่อแม่รัศมีเทวีนะคะ วันนี้ พรุ่งนี้จะไปทำบุญ พรุ่งนี้จะไปทำบุญจะไปกราบปู่ปาริจิตที่บ้านลุงพลบ้านกกอก มีใครจะไปด้วยไหมคะ ได้นัดกับคุณย่าอาชิไว้แล้ว ว่าจะไปกกอก นะคะเราจะได้กินหนูของน้าแตไหมเนาะพรุ่งนี้นะ ไปกราบปู่ ปาริจิตแล้วทีนี้เราจะเอาผลไม้กับไข่ ไปบวงสรวงด้วยนะคะ ออกจากบ้านลุงพลเสร็จ ออกจากบ้านกกอกเสร็จนะคะ แล้วเราก็จะไปที่ ไปกราบ ไปกราบหลวงปู่หลวงตาบุญชื่นนะคะ ไปกราบหลวงตาบุญชื่นเราจะขอพักข้างแหละตรงนั้นตรงที่สำนักสงฆ์ของหลวงตาบุญชื่น ตอนเช้าก็คงจะใส่บาตร ถวายภัตตาหาร เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางไปกราบไปที่นครพนมนะคะ ไปที่พระธาตุพนม เสร็จเรียบร้อยกราบนมัสการท่านเรียบร้อย ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางออกไปที่ <coughs> เราจะไปที่คำชะโนดกัน ไปคำชะโนดเสร็จแล้วเราก็จะไปวัด ไปหา ไปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปบอกกล่าวพ่อปู่ศรีสุโธปู่อนันตะ องค์ปู่องค์ย่านะคะ ที่ท่าน เพราะว่าจะไปบอกเรื่องงานบวงสรวงท่านด้วย นะคะ ว่างานบวงสรวงจะเริ่มวันที่ 23 นะคะ 23 กรกฎาคม 2564 นะคะ คือเรา เลื่อนวันบวงสรวงไปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เสร็จแล้วออกจากที่คำชะโนดเสร็จ ก็จะไปที่กราบสักการะ หลวงปู่ธนามูลนะคะ ไปกราบ ท่าน แล้วก็ ขอพร เสร็จเรียบร้อย เราก็จะไปที่ศาลหลักเมืองของบ้านดุง ไปกราบสักการะปู่ย่า เพื่อขอ อัญเชิญปู่ย่ามาที่ตำหนัก ในงานบวงสรวงนะคะ ขอบอกกล่าวแก่ลูกหลานสายบุญ บอกกล่าวแต่แก่ลูกหลาน องค์ปู่นาคา องค์แม่ย่านาคี บอกสายบุญเทพพรหมองค์เทพองค์พรหมใครที่เป็นสายบุญของพระแม่รัศมีเทวีแม่ย่ากาลีพ่อแม่อุมาเทวีพ่อแม่ธรณีพ่อแม่พระเพิงพ่อแม่พระพายนะคะ องค์ปู่องค์ย่าจง จงมาร่วมงานบวงสรวง ประจำปี 2564 นะคะ ในวันศุกร์ที่ 23 กรกฎาคม 2564 นะคะกำหนดการก็คือตักบาตรตอนเช้า ตักบาตรตอนเช้าถวายภัตตาหารเสร็จ ก็จะเริ่มงานบวงสรวง <coughs> ตอนเช้านะคะ พอตอนเย็น จะมีการบูชาไฟอารตีนะคะ บูชาไฟอาบน้ำนม อาบน้ำนม อาบน้ำนม แล้วก็จะอาบน้ำมนต์ ถวายนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตก่อนเข้าพรรษา นะคะ ก็เรียนเชิญครูบาอาจารย์ ขอเรียนเชิญทุกตำหนัก ขอเรียนเชิญทุกสายยาน ขอเรียนเชิญทุกท่าน ที่ เป็นสายยาน สายโอมทั้งหมดนะคะ จะเป็นแม่ย่ารัศมีแม่ย่ากาลีพ่อแม่อุมาเทวี พ่อแม่ธรณี องค์พ่อแม่ทุกองค์ สายยานทางนาคราช องค์ปู่ศรีโสปู่อนันตะนะคะ องค์ปู่ทวดมุจลิน องค์ปู่ทุกพระองค์ค่ะ ขอเชิญนะคะ ร่วมงานในวันนั้นด้วย สาธุ ก็ขอให้ทุกท่าน จงติดตามช่องนะคะ อาจารย์ ณัฐนิชนาคราช สายยานนาคราชนะคะธิดาแห่งอนันตนาคราชอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนมีโชค มีลาภขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สำเร็จนะคะ ขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยรวย สุขภาพแข็งแรง พ้นภัยพิบัติทุกคนด้วยนะโมพุทธายะสาธุสาธุ